ใช่ลูกเพราะว่าจากที่เขาเรียกว่าศีลนี่ คำว่าศีลคือปกติใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันเป็นเครื่องดำเนินในโลกเพื่อไม่ให้เขาทะเลาะกัน
อืมอืมครับ
ถ้าเขาถ้าเขาไม่ทะเลาะกันมันก็ไม่มีอะไร
อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่งั้นท่านก็ห้ามไม่ให้ผัวเมียนอนด้วยกันสิ
อืม
ท่านไม่ได้ห้ามเนี่ย
ครับ
ผัวก็บรรลุธรรมได้ขนาดนอนกอดเมียกูก็บรรลุธรรมได้ เห็นไหมเป็นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะ
อืม
ความสมยอมการไม่ตอบโต้การไม่ต่อต้านมันเป็นการดำเนินชีวิตเป็นสุขในโลกไง
ครับ
เป็นอย่างนั้น แต่คำสอนของพุทธองค์วางไว้เพื่อเพื่อสันติสุขแห่งโลกอะลูก
ครับ
แต่พวกมาเข้าใจผิดนี่แหละที่เขาทำให้ตัวเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ก็ในรูปแบบสร้างเพิ่มขึ้นมาต้องนั่งงั้นดีอย่างนี้ชั่ว อ่าอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำแล้วก็ สร้างกฎระเบียบขึ้นมาบังคับขู่เข็นทำให้เกิดการต่อต้านไง
ครับ
โดยธรรมชาติมันมีอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ
ความรักของเราที่มีต่อพระพุทธเจ้ามันเป็นความรักที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรเลยใช่ไหมอย่างเราไปกราบพระอย่างเงี้ย
ครับใช่ใช่ครับไม่มีเงื่อนไข
ใช่มันมันบริสุทธิ์มากไงกราบลงไปปุ๊บ แล้วก็ราบคาบเลยข้างในก็ไม่มีอะไรเลย เนี่ยจำได้พอพอเรามีสติอยู่กับตัวเรื่อยๆเรื่อยๆชำนาญเข้า มีสติสมบูรณ์อยู่กับใจ การกระทำของเราเห็นหมดตอนไหนเรามีอะไรจำได้หมด
ครับ อืมอืมอืมครับผม
นั่นแหละ ไอ้ตอนที่เราฝึกทำสมาธิภาวนาหรือตอนที่ถูกเออเนี่ยมันจะจำได้ว่าทำไมท่านถึงเออให้เพราะว่าเราสบายสบายขึ้นเปลี่ยนจากเดิมอะไรเงี้ย หรือหยุดถูกที่ทีนี้ความจำตัวนี้มันก็จะเป็นความจริงเพราะมันปรากฏที่เราอ่ะ บ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้ง มันก็เลือกที่จะปลอดภัยแล้วจิตอ่ะ
อืมครับผม
มันจะไปเลือกเอาความยุ่งยากทำไมล่ะ ปัจจุบันเป็นเกณฑ์ รักษาความดีของจิตให้มันบริสุทธิ์ในปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบัน
โอ้นี่มันละเอียดกว่าศีลอีกนะพ่อนะ
อันศีลเป็นเครื่องมือเฉยๆหรอกมันเป็น
ครับ
บริสุทธิ์ ของอธิจิตอธิศีลเลย
ครับ
เพราะว่าสมาธิมันเป็นบุญสูงสุดไง ทำสมาธิภาวนาเป็นเป็นบุญมากที่สุดมากจนหลุดพ้นทุกข์ได้อะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ไม่ต้องกลับมาเกลือกกลั้วอะไรอีกอย่างนี้ถ้าเราหลุดพ้นนะ การหลุดพ้นก็แค่ลบเราออกจาก วิญจิตวิญญาณของโลกก็เท่านั้นแหละ ทุกอย่างก็คืนโลก แต่ถ้าถ้าต้องการเข้าใจง่ายๆก็คือรู้คือทางไม่รู้คือใจทำความเข้าใจแบบนี้ แล้วสุดท้ายมันก็จะมาละ ละธรรมชาติเอง
รู้รู้รู้เดี๋ยวรู้รู้คืออะไรนะพ่อ
รู้คือทางอะลูก
รู้คือทางอ๋อโอเค
ไม่รู้คือใจ
ครับ
ใจก็เป็นธรรมชาติมันไม่ได้รู้เรื่องอะไร ทำความเข้าใจแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นใจกับธรรมชาติเป็นอันเดียวกัน คำว่าธรรมชาติก็คือเกิดเนี่ย ก็เหมือนต้นไม้ภูเขาอะไรที่เราเห็นเนี่ย มันก็เงียบเหมือนเหมือนกับใจนั่นแหละ แต่มันเกิดไง พอสุดท้ายเราถึงมาค่อยพิจารณาทำความเข้าใจกับสัพเพธรรมานัตตาธรรมทั้งหลายไม่ใช่ไม่ใช่ตน นี่มันจะมารับตนสุดลบตนสุดท้ายตนนี้ แม้แต่ธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่ตนอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้มันก็เข้าใจธรรมชาติมันก็หลุดพ้นไง
เดี๋ยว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 พ่อบอกเอาอีกทีที่ผมเห็นว่าคือ รู้คือทางใจคืออะไรนะพ่อ
รู้คือทางไม่รู้คือใจ
อ๋อรู้คือทางไม่รู้คือใจ
เพราะใจมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติก็เป็น อวิชชา
อ๋อ
เพราะใจมันไม่รู้ไง
ครับ
เขาเอาอะไรให้มันก็เอาหมดเอารักให้มันก็เอาชังให้มันก็เอาเห็นไหม
อืม
เอาโกรธให้มันก็เอาเกลียดให้มันก็เอาเอาสุขให้มันก็ยังเอา
อืมครับ
นั่นแหละทีนี้พอเราเข้าใจคำคำนี้เสร็จปุ๊บนี่ ยามใดใจเรามันเงียบลงไปเงียบลงไปแต่มันไม่รู้อะไรแต่มันกลืนกับธรรมชาติ มันมองไปที่ไหนก็สวยงามไปหมดอะไรเงี้ย แต่มันไม่เกิดรักไม่เกิดชังนะ
ครับ
ทีนี้ ก็ทำความเข้าใจละธรรมชาติอีกทีหนึ่งเช่นสัพเพธัมมานัตตา
ครับรู้รู้คือทางหมายหมายถึงอริยมรรคนี่แหละพ่อ
ใช่คือตัวสตินี่ไง
เอาตัวสติครับ
สติรู้นี่แหละ สติระลึกรู้นี่มันเป็นทางอยู่แล้วสัมมาสติไง
ครับ
ไม่รู้คือใจมันเป็นสัมมาสมาธิคือมันไม่รู้อะไรเลยมันถึงเป็นธรรมชาติไง
ครับ
เห็นไหมมันเงียบไปอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าสมาธิที่ถูกต้อง สมาธิที่ถูกต้องมันทำให้เกิดปัญญาได้ด้วยคำว่าเกิดปัญญาเกิดยังไงง่ายๆกับท่านรัฐสัพเพธรรมานัตตาธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตนหมดเลย
อืมอืมอืม
เห็นไหมมันง่ายๆเนี่ยกระทัดรัดเลย รู้คือทางไม่รู้คือใจ ไม่รู้คืออวิชชา ในขณะเดียวกันมันก็เป็นธรรมชาติด้วย
ครับ ครับ
ละธรรมชาติได้คือละอวิชชาได้
ครับ
เห็นไหมเพราะมันไม่มีการเกิดอีกแล้วไงเอาอะไรอ่ะ
อืม
มันว่างเปล่าไปแล้ว เพราะรู้เราก็คืนรู้ไปแล้ว ไม่รู้ก็คืนไม่รู้ไปแล้วเห็นไหม เราก็ไม่มี ปรากฏในโลกนี้และโลกหน้าและโลกไหนไงลูก
ครับ
มันก็สักแต่ว่ามันก็เป็นตรงกับ ของหลายๆองค์ มันเป็นอันเดียวกันไงความหมดจดความไม่มี
ครับ
ไม่รู้แต่รู้ไม่มีแต่มีอ่ะเอาสิ
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ ถ้าคนยังยังมีอาสาวะข้างในมันก็จะสร้างสงสัยสร้างสังเกตอะไรขึ้นมาเยอะๆใช่ไหม มันก็ขวางตัวเองอีกอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ถ้ามันไม่สร้างตอนที่มันจำได้ว่ามันไม่สร้างนั่นแหละเขาแน่นอนเขาบรรลุธรรมจบจิตแน่นอน
อืม
ตอนแรกมันเป็นความจำ พอเราเข้าถึงก็เป็นความจริงไง
อืม
มันก็มีอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็บานเบื่อแล้วเนาะ
ครับพ่อ
เป็นอย่างนั้น
ครับพ่อ
คน
พ่อขอบขอบคุณมากครับพ่อเดี๋ยวผมทำงานต่ออีกนิดหนึ่ง
ครับลูกโชคดีครับ
ครับพ่อขอบคุณครับสาธุครับพ่อ
สาธุ
เมื่อไรก็ตามที่เราสามารถยอมรับได้แล้วว่าเราไม่รู้อะไรเลย เรา
ตัวจริงๆมันบ่มีดอกบ่มีร่างกาย บ่มี